สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันศุกร์นะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูแต้วจะมาสอนวิชาสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กๆเล่มนี้เลยนะคะเด็กๆทีนี้นะคะมาทำต่อจากครูแต้ววันพฤหัสเลยนะคะ หน้า 12 และ 13 ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ เปิดหน้า 12 และ 13 เลยค่ะเด็กๆคะวันนี้ครูแต้วมีหนังสือมาให้เด็กๆค่ะ ให้ครูจุ๊บขึ้นรูปทางด้านนี้เลยนะคะ หน้าที่ 12 เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยดูหนังสือที่ตัวเองชอบค่ะ อันแรกเด็กๆคะเป็นนิทานค่ะ มีเด็กผู้หญิงชื่อว่าพอนร่าใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนชอบหนังสือเกี่ยวกับนิทานเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกแบบนี้เลยนะคะ สมมติว่าครูจุ๊บชอบค่ะ ให้ครูจุ๊บติ๊กแบบนี้เลยค่ะ ใช้เครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่2เด็กๆเห็นไหมคะ จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับสัตว์ค่ะเล่าประวัติของสัตว์ ถ้าใครชอบเกี่ยวกับสารคดีหรือสัตว์ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเป็นนิทานอีสปเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ที่จะเล่าเรื่องเป็นคติประจำใจให้กับเด็กๆเนี่ยใครชอบมั้งคะเป็นเรื่องข้อความสั้นๆเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกแบบครูจุ๊บแบบนี้เลยค่ะ แล้วแต่เด็กๆชอบนะคะ ต่อไปค่ะอันสุดท้ายค่ะหนังสือพิมพ์ไหนใครรู้จักหนังสือพิมพ์มั้งคะถ้าเด็กเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือพิมพ์นะคะ เด็กๆก็ถ้าชอบมองดูภาพหรืออะไรเงี้ยนะคะ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกแบบนี้เลยค่ะ แล้วแต่เด็กๆชอบนะคะ ว่าเด็กๆจะชอบอ่านหนังสือประเภทไหนค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำหน้าต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆหน้าที่ 13 ค่ะเด็กๆมาฟังข้อความจากครูแต้วดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันค่ะว่าเราควรระบายสีหนังสือเกี่ยวกับอันไหนนะคะ เขาบอกว่าให้ครูจุ๊บขึ้นคำพูดตรงนี้เลยนะคะ นิทานเล่มไหนเล่มใหญ่เล่มโต มีรูปสัตว์ป่าอยู่หน้าปกเอ่ยเด็กๆคะข้อความครูแต้วด้านนี้เด็กๆว่าเขาบอกว่าหนังสือเล่มโต มีรูปสัตว์ป่า ให้ครูจุ๊บขึ้นรูปเลยค่ะ เด็กๆว่าภาหนังสือเล่มที่1ค่ะ หรือว่าหนังสือเล่มที่2เด็กๆว่าเล่มไหนคะใช่ค่ะเขาบอกว่าในข้อความนี้เขาบอกว่านิทานเล่มไหนเล่มใหญ่โตกว่าก็คือเป็นนิทานที่จะมีอะไรคะรูปยีราฟนะคะ แล้วก็สิงโตแล้วก็ช้างนะคะเขาบอกว่ามีรูปสัตว์ป่าอยู่หน้าปกเอยอ้าวเป็นรูปสัตว์ป่าก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีค่ะ อันนี้นะคะ ให้สวยงามยีราฟสีอะไรนะคะ แล้วก็ช้างสีอะไรสิงโตสีอะไร แต่เด็กๆไม่ต้องระบายนางฟ้านะคะ เพราะว่าข้อความเขาระบุเป็นแค่สัตว์ป่าแค่นั้นค่ะเขาให้เด็กดูว่าถ้าเด็กเนี่ยดูจากหน้าปกเด็กๆสามารถหยิบหนังสือชนิดนั้นถูกไหมคะ เมื่อเสร็จแล้วระบายเสร็จแล้วอันนี้ไม่ต้องระบายนะคะ แต่อันที่2ที่เป็นนางฟ้าเด็กๆไม่ต้องระบายค่ะระบายอันที่เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ เมื่อเสร็จแล้วให้เด็กเขียนตามรอยปะด้านล่างเด็กๆเห็นไหมคะครูจุ๊บขึ้นด้านนี้ไว้ให้แล้วค่ะ อ่านว่าหนังสือนิทาน นั่นหมายความว่าเด็กๆต้องระบายหนังสือนิทานค่ะ วันนี้นะคะครูเต้าอยากให้เด็กนะคะ เขียนให้สวยๆค่ะ แล้ววันจันทร์นะคะเด็กๆครูเต้าฝากนิดนึงนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดปกอ่อนนะคะ เตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันจันทร์ครูเต้าจะมาบอกค่ะ ว่าให้ทำอะไรวันนี้ครูเต้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ